นี่กำลังดี เนี่ยความเกรียมต้องประมาณนี้กำลังได้เอาขึ้นมาเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไม่เนื้อออสลงเลยแล้วกันลงย่างนี่แหละ เอ้ย สีสวยนะสไลด์มาชิ้นใหญ่ ผมมาช่วงโปรไงของมาเลยแบบขาดขาดหายหายแต่บอกแล้วว่าคนที่มาหลังจากนี้เนี่ยน่าจะไม่เจอปัญหาอะไรแล้วโอ้ยสุกเร็วมากเนื้อออสมันไม่ต้องต้มนานนะเอาจริง จัดไป เดี๋ยวดูสามชั้นนะครับ ยิ่งกรอบยิ่งดีเนื้อออสครับ เป็น brisket นะอันนี้ อืมความมันนี่ดีมากรสเนื้อเข้ม ขอขอดูอีกคำ มันดีกรอบ ฟองเต้าหู้ม้วน อันนี้เนื้อนะครับเดี๋ยวลองชิมดูแล้วก็อันนี้เป็นสามชั้นต้ม ดูได้มันดีกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ